วันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Estima รุ่นปี 2025 รถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย การกลับมาของ Estima ในปีนี้ถือว่าน่าสนใจมากเพราะ Toyota ได้นำแนวคิดความหรูหราเทคโนโลยีและความสะดวกสบายมารวมไว้ในรถคันเดียว เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัย เส้นสายลื่นไหลไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความดุดันและภาพลักษณ์ที่พรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าดูโฉบเฉี่ยวและตัวถังมีความแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Estima 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด เบาะนั่งกว้างนุ่มและรองรับสรีระได้ดีวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกหรูหรา พร้อมพื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขวาง เหมาะกับการเดินทางทั้งครอบครัว หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับระบบสัมผัส ใช้งานง่ายเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ระบบปรับอากาศแยกอิสระหลายโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดเส้นทาง ด้านสมรรถนะ Toyota Estima 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คาดว่าจะมีทั้งระบบไฮบริดและเครื่องยนต์เบนซินที่ปรับปรุงใหม่ ให้พลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจระบบเกียร์ทำงานนุ่มนวลช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและเงียบมากขึ้น ช่วงล่างถูกปรับจูนมาอย่างดีดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้เยี่ยม ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้บนถนนขรุขระ ระบบพวงมาลัยมีความแม่นยำควบคุมง่ายเหมาะทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มเทคโนโลยีล่าสุดใน Estima 2025 ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและระบบเตือนมุมอับสายตาถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้โดยสารทุกที่นั่ง กล้องรอบคันช่วยให้การจอดรถง่ายและปลอดภัยมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกยังถือว่าโดดเด่น ประตูสไลด์ไฟฟ้าช่วยให้การขึ้นลงรถสะดวกแม้ในที่แคบ เบาะแถวหลังสามารถพับหรือปรับเลื่อนได้ตามความต้องการ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ช่องเก็บของรอบคันออกแบบมาอย่างชาญฉลาด รองรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะทำให้การเดินทางไกลปลอดภัยและผ่อนคลายมากขึ้น สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวที่ให้ทั้งความหรู ความคุ้มค่าและเทคโนโลยีล้ำสมัย Toyota Estima 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานและคุณภาพของ Toyota ทำให้รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานระยะยาวได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าคุณชอบรีวิวรถยนต์แบบละเอียด เข้าใจง่ายและอัปเดตข่าวสารรถใหม่ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsans Garage เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ และเนื้อหาคุณภาพเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วโลก การกดติดตามของคุณคือกำลังใจสำคัญในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันในวิดีโอรีวิวครั้งหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบและหวังว่า Toyota Estima 2025 จะเป็นรถในฝันของหลายๆ คนที่กำลังมองหาความสมบูรณ์แบบในการเดินทางทุกวัน